มาอีกแล้วมาอีกแล้วสามเหลี่ยมทองคำมาอีกแล้ว
บลามากินขนมกับบลา
มาอีกแล้วสามเหลี่ยมทองคำมาอีกแล้ว ลงมาลงมาลงมา
แบ่งซอยๆแต่เนอ
ลงมา โอเคสามเหลี่ยมทองคำขึ้นไปอีกแล้ว
ไอ้ตัวมาละไอ้ตัว
สามเหลี่ยมทองคำขึ้นไปอีกแล้ว
ไปพอเรามันสูงนะ พอเรา ไปยืนส่งละ
สามเหลี่ยมทองคำขึ้นไปสามเหลี่ยมทองคำขึ้นไป
จำมาละ
สามเหลี่ยมทองคำขึ้นไป
จะไปไป ไปกับปิดนะ ไปกับปิดดู เนี่ยปิดดูนะเอ้ย
ขึ้นไปขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปชนะสวยๆรอบนี้ สวยๆสวยๆ
แม่ฝนกำงะ
สวยๆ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 ขึ้นไปขึ้นไปสวยๆ สวยๆสวยๆสวย
สวยๆลอยๆ เลยก็
โอเค ขออธิบาย แนวนี้เป็นแนวรับนะครับแนวรับ แนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่ เนี่ยมันลงมาแล้วมันขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วผมก็ตี trend line เหมือนเดิมตามสไตล์ผมนะครับเนี่ย ตี trend line ประคองขึ้นไปเนี่ยนะแต่เมื่อกี้ผมดึงจากนู่นมามัน จะมักดึง trend line แบบเนี้ยจุดตัดระหว่าง trend line ที่ผมบอกว่าสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยครับสามเหลี่ยมทองคำทำกำไรอีกแล้ว 5 โมงเย็นออเดอร์แรกของ5 โมงเย็น 4 โมงเย็นพักไปแล้ว โอเค ต่อไป เดินหน้าต่อเทรดเดอร์ทั้งหลาย มาไม่ทันสามเหลี่ยมทองคำอีกแล้วพี่น้อง มาไม่ทันสามเหลี่ยมทองคำ ตัวนี้มันต้อง โอเคแท่งต่อไปแท่งต่อไปแท่งต่อไปจัดลงมาลงมาลงมาที่สามเหลี่ยมลงมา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 ได้เวลาแล้วได้เวลาทำงานแล้วได้เวลาแสดงแล้วลงมาโอเค reject reject โอเคไม่ reject ผมกดเลย โอเค ผมคิดว่ามันจะขึ้น มันเป็นเขียวขึ้นไปแล้วเป็น doji อยู่ตรงนั้นโอเค ลงมาอีกไหมลงมาอีกไหมลงมาอีกไหม ย้ำอีกสักไม้ไหม จึกไหม จึกขึ้นไปไหม จึกขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปได้เวลาแสดงตัวแล้ว สามเหลี่ยมทองคำได้เวลาแสดงตัวแล้วขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเส้นกริดก็อยู่ตรงนี้ ดีไม่ย้ำสามไม้นะเมื่อกี้ โมอีก <laughs> โอเค โอเคปิดเป็นเขียวหรือเปล่าปิดเป็นเขียวแล้วขึ้นไปกระชากขึ้นไปจะซื้อต่อไม้ต่อไปไม้ต่อไปจะกดต่อ ไม้ต่อไปจะกดต่อลงมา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 ก่อนลงมาก่อนอย่าเฝ้าขึ้นไปทากันเนี่ย ขึ้นกับขึ้นไว้โพดนะเจ้ากระไรเนาะ <laughs> ขึ้นไว้โพด ขึ้นไว้โพดขึ้นไว้โพด
ใส่เกอร์
มาพบกันช่วงเย็นๆ5 โมงอีกครับท่าน อีกแล้วครับท่านโอ้ยสามเหลี่ยมทองคำผมทำงานอีกแล้ว จุดตัดนะครับผมใครจะทำตามก็แล้วแต่นะครับ ใครจะเอาผมไป ตรงนั้นผมตี trend line ลงมาจากข้างบนนู่น จุดตรงเนี้ยเนี่ยผมเข้าตรงนี้เลย เนี่ย ถึงจะปิดเป็นแดงใช่มันแต่เมื่อกี้ผมได้ราคาดีผมได้ตรง เส้นเหลืองๆนี่เลยเส้น เส้นกริดตรงนี้เลย เนี่ย กราฟมันเป็นอย่างนี้ไงเนี่ย ขึ้นไป เนี่ย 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 ผมว่ามันเป็น M นะเดี๋ยวมันจะลงเนี่ยมันเดี๋ยวมันแดงอยู่ไหมเนี่ยผมว่ามันจะต้องทะลุแนวนี้ลงมา ผมว่ามันจะเป็น double top double มีน่าจะมี double top ตัวเนี้ย double bottom เนี่ย ดูก่อน ดูก่อนมันจะไปทางไหน
ใส่
ผมคิดว่ามันจะต้องลง ได้อย่างเมื่อกี้ยอด ขึ้นไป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  ขึ้นไป reject ข้างบนอีกขึ้นไป reject อีกขึ้นไป reject อีก ขึ้นไปอีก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 เส้นเส้นเส้นขึ้นไปอีกเส้นเมื่อกี้ขึ้นไปเส้นเมื่อกี้ ขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง เฮ้ย ขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก reject อีกโอ้ยลืมกดเมื่อกี้มันขึ้นไปมัวแต่ตีแนวอยู่ ไม่ทัน โอ้ โอ้ดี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 ไม่กดดีไม่กด มันทะลุแนว ทะลุแนวทะลุแนวโอเค ทะลุแนว ทะลุเลยดีทะลุขึ้นไปดีๆถ้าจะทะลุก็ ทะลุขึ้นไปดีๆถ้าไม่ทะลุก็ ลง เจ็กลงเจ็กลงมา เจ็กลงมาเจ็กลงมาใต้แนวปิดใต้แนวปิดใต้แนวจะปิดใต้แนวหรือปิดบนแนว ปิดใต้แนว ปิดใต้แนวปิดใต้แนว เดี๋ยวปิดใต้แนวปิดใต้แนว ปิดใต้แนวปิดใต้แนว เฮ้ย โอเคปิดใต้แนว ปิดใต้แนวปิดใต้แนว ปิดใต้แนวอันนี้ก็อยู่บนแนวนี้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะลง คิดว่าน่าจะลงโอเคโอเค โอเคแบบนี้น่าจะสวย เพราะว่าทำไมผมถึงกล้ากดลง เพราะว่า ผมตีเส้นนี้ประคองลงมาใช่ไหมแล้วแท่งเขียวเนี่ยมันพยายามขึ้นไปแต่มันขึ้นไม่ได้มันติดอยู่ตรงเส้น trend line ตัวเนี้ยเส้น trend line ระยะสั้นที่ผมตีเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันก็มีแดงเป็นอันนี้อยู่ เป็น pin bar อยู่นะเนี่ยเป็น doji เนี่ยตัวนี้เป็น pin bar เนี่ย ผมเลยกล้ากดเข้าตัวเนี้ยเพราะว่าแนวเนี้ยมันเมื่อกี้มันเปิดอยู่ใต้แนวนี้ด้วยโอเคชนะเนี่ยมันเปิดอยู่ใต้แนวเส้นสีน้ำเงินนี่นะ โอเค เนี่ยก็เป็นจุดตัดสามเหลี่ยมทองคำผมเหมือนเดิมแหละตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย จุดตัดตรงเนี้ย นะครับเนี่ย golden triangle โอเค จบสวยๆออเดอร์ที่3มั้งเหลือที่2ของบ่าย5โมงเย็น โอเค จบสวยๆ